สวัสดีค่ะ เมนูต่อไปนะคะก็คือ Tom Collins นะคะ Tom Collins เป็นค็อกเทลที่มีวิธีการผสมแบบการ stir stir ก็คือการคนเครื่องดื่มในแก้วนะคะ ไม่ได้ใส่ตัวกระบอก shaker แต่อย่างใดนะคะ เราจะมีเหล้าหลักหนึ่งตัวที่ใช้ก็คือเหล้าจินนะคะ ถ้าใครดูคลิปในส่วนของเมนู Pink Lady นะคะ อาจารย์ก็จะมีในส่วนของการใช้เหล้าจินไปด้วยนะคะ อันนี้นะคะก็จะใช้ 1 ออนซ์ เราจะรินลงไปในแก้วก่อนนะคะ อาจารย์ได้มีการตกแต่งด้วยเลมอนนะคะ เนื่องจากว่าตัว Tom Collins แก้วนี้จะมีส่วนผสมของตัวน้ำเชื่อมนะคะ ตัวน้ำมะนาวแล้วก็ตัวโซดาด้วยกันนะคะ น้ำมะนาว 1 ออนซ์ครึ่งนะคะ น้ำเชื่อมใสนะคะ 1 ออนซ์ค่ะ แต่อาจารย์ใช้ไม่เต็มนะคะ จากนั้นนะคะ ใช้ bar spoon นะคะ คนให้ส่วนผสมเข้ากัน การคนควรที่จะใช้ด้านหลังช้อนนะคะ สัมผัสกับแก้วนะคะ คนอย่างนี้นะคะ ในสมัยแต่ก่อนเนี่ยเครื่องดื่มค็อกเทลที่เข้ามาในช่วงแรกๆนะคะ เราจะใช้วิธีการคนซะส่วนใหญ่ เนื่องจากว่าเราจะไม่ได้มีในส่วนของกระบอก shaker ขายนะคะ คนในแต่สมัยก่อนเขาก็จะไปเอาในพวกของน้ำแข็งนะคะ ขึ้นไปบนเขาไปสลับน้ำแข็งมาเป็นก้อนๆนะคะ เพื่อที่จะเอามาดื่มกับพวกเครื่องดื่มประเภทที่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะ top โซดา โซดาที่ใช้นะคะ ควรเป็นโซดาแช่เย็นนี่ค่ะ ตกแต่งด้วยเลมอนนะคะ สร้างสีสันด้วยเชอร์รี่แดง ค่ะ Tom Collins ได้แล้วค่ะ